ครั้งแรกที่ผม เริ่มมีเซ็กมันไม่ได้เริ่มจากการยินยอมมันเริ่มจากการถูกข่มขืนตอนที่ผมอายุ7 ขวบผมถูก คนงานก่อสร้างที่เช่าห้องอยู่ข้างๆเข้ามาในห้องผมในขณะที่แม่ผมไปข้างนอกเนาะ แล้วก็ ผม ก็พยายามที่จะลืมเหตุการณ์นั้นไป ขัดขืนพระไม่ได้เว้ยเพราะพระตัวใหญ่และพระก็ข่มขืนผมในคืนนั้นมันถูกข่มขืนให้ยอมด้วยสถานการณ์ เป็นการทำใจที่นานมากแต่ว่าผมว่าเรื่องเนี้ยมันมีคนถามมันเข้ามาเยอะแหละหลังไมค์ว่าแบบเป็น sex worker ไหมเป็นพนักงานขายบริการไหมแล้วทำไมมันถึงเป็น sex worker ทำไมถึงไม่ทำอาชีพอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ ผมคิดว่าซีรีส์ชุดเนี้ยที่ผมกำลังจะอัดอยู่น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นวิทยาทานละกันใช้คำวิทยาทานละกันเพราะว่า มันกระทบต่อเนื่องจนผมตัดสินใจที่จะเป็น sex worker เนาะเอางี้ก่อนทุกวันนี้ต้องเคลียร์ก่อนว่าทุกวันนี้ผมเลิกเป็น sex worker แล้วนะครับแล้วก็ไปเป็นนักข่าวตามที่ตัวเองฝันแล้วเรียบร้อยทำงานทำอาชีพจนตอนนี้ตกงานแล้วก็มาถ่าย TikTok นะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนข้อที่1ข้อที่2การเป็น sex worker ของผมเป็นภาวะความจำยอมทางด้านเศรษฐกิจ นะครับทุกวันนี้เลิกแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้วด้วยนะครับผมเข้าใจอย่างนี้ก่อน เรื่องที่3ก่อนที่จะฟังเรื่องนี้อยากให้ทุกคน ค่อยๆทำใจแล้วก็ค่อยๆ คิดทบทวนเนาะ อย่าเพิ่งโกรธกับสิ่งที่ผมเล่า อย่าเพิ่งโกรธตามเนาะเรื่องทุกอย่างผ่านมาแล้วแล้วผมทำใจได้แล้วนะครับผมโอเคพร้อมเนาะ มา ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าผมเป็น LGBT รู้ตัวตั้งแต่เด็กรู้ตัวตั้งแต่ตอนอายุ4 ขวบ แล้วก็ คุณแม่ก็พยายามปรับตัวกับผมพอสมควรก็ต้องเล่าให้ฟังเองซึ่งทุกวันนี้ผมกับคุณแม่เข้าใจกันแล้วเนาะ มันมี point หนึ่งครับที่ผมว่าคนเป็น LGBT ในยุคของผมอะ น่าจะค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือ ผมเกิดมาในชุมชนที่ เป็นชุมชนแออัดมากๆนะครับผม ชุมชนแออัดมีการค้ายาเสพติดมีปัญหาเยอะแยะมากมายและอยู่ใจกลางเมือง นะครับผมไม่ใช่คลองเตยแต่เป็นแถวบางโพ นะครับ ผมก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเองเนาะ ครั้งแรกที่ผม เริ่มมีเซ็กมันไม่ได้เริ่มจากการยินยอมมันเริ่มจากการถูกข่มขืน ตอนที่ผมอายุ7 ขวบผม ถูก คนงานก่อสร้างที่เช่าห้องอยู่ข้างๆเข้ามาในห้องผมในขณะที่แม่ผมไปข้างนอกเนาะ แล้วก็ ผมช็อกมาก ณตอนอายุ7 ขวบก็คือป.1 เราไม่เคยมีอะไรกับใคร แล้วเราก็ไม่คิดด้วยว่าเราจะมีแล้วมันมีด้วยความไม่ยินยอมก็ไป ฟ้องแม่แม่ก็ไปดำเนินการตามกฎหมายคือแม่เขาก็พยายามทำเต็มที่นะก็ต้องพูดอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่ ผมรู้สึกเสียใจมากคือ ในชุมชนที่ผมอยู่เนาะไม่มีวัดอยู่แล้วคนงานก่อสร้างคนเนี้ยเผอิญไปรู้จักกับคนในวัด วันดีคืนดีมีสายเจ้าอาวาสโทรมาหาแม่แล้วบอกว่า อย่าไปดำเนินคดีเขาเลยเป็นคนในชุมชนเหมือนกันนี่ก็ยอมยอมกันไปเหอะมันแค่อมของไอ้นั่นเองอะไรอย่างเงี้ย โหณวินาทีนั้นคือผม7 ขวบแล้วผมรู้สึกโกรธมากอะว่าแบบทำไมวะเรื่องการที่ ผู้ชายเพศสภาพผู้ชายแล้วเป็น LGBT อย่างผมถูกข่มขืนนะแม่งทำไม มันถูกมองข้ามได้ขนาดนี้วะ คือผมเข้าใจนะว่าแบบด้วยความที่เป็นผู้ชายด้วยมั้งมันก็เลยแบบ แต่ตัวผมเองผมไม่โอเคเพราะผมเป็นเหยื่อถูกปะ ก็พยายามที่จะลืมเหตุการณ์นั้นไป ผ่านไปตอนช่วงประมาณอายุสัก9 ขวบ10 ขวบครับผมมีโอกาสที่ให้ครอบครัวคือครอบครัวผมไม่ได้รวยต้องพูดอย่างนี้ครอบครัวผมเป็นครอบครัวหาเช้ากินค่ำแล้วก็ เป็นครอบครัวที่อยู่ในฐานะปานกลางค่อนข้างยากจนเนาะไม่อยู่ช่วงนี้ ที่บ้านผม มีปัญหาด้านรายได้มากๆครอบครัวก็เลยส่งผมไปเป็นเด็กวัด อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งใกล้บ้านนี่แหละใกล้โรงเรียนด้วยก็เราต้องไปนอนกับเขาเนาะเพราะว่าไปนอนคือไปพักผ่อนกับเขาเพื่อที่จะตื่นมาให้เช้าที่สุดแล้วก็เป็นเด็กวัดเนาะก็เตรียมไปบิณฑบาตที่วัด เดินไปกับพระอะไรเงี้ยครับผม วันที่ไปวันแรกไม่เกิดอะไรขึ้น วันที่สองเนี่ยมีปัญหาเพราะว่าพอสัก3 ทุ่ม พระที่เราจะไปเป็นเด็กวัดเขาด้วยอ่ะ ก็เราต้องมานอนข้างล่างกับเขาเนาะนอนข้างล่างพื้นกุฏิส่วนเขาก็นอนเตียงของเขาไป ก็พระก็ล็อกประตูห้อง กุฏิแล้วก็เปิดอยู่ดีก็เปิดแบบเปิดหนังโป๊ให้เราดูอะแล้วแบบ ต้องเจออีกแล้ววะ คือตอน7 ขวบมันแค่มันแล้วมันจบไงไอ้นี่อยู่ดีก็เปิดคลิปโป๊แบบโอ้โห กูตายแน่อะไรอะพยายามหาทางหนีทีไล่ สุดท้ายอะแรงผมอะซึ่งเป็นเด็กตัวสูงเลยนะ ขัดขืนพระไม่ได้เว้ยเพราะพระตัวใหญ่แล้วพระก็ข่มขืนผมในคืนนั้น แล้วมันไม่ได้เป็นแค่ครั้งเดียวทุกครั้งที่ไปเป็นเด็กวัดต้องไปจำยอมหรือไปสมยอมให้เขาอยู่เสมอ ซึ่ง ผมเป็นเด็กแล้วผมอะ เป็นคนที่ทักษะการปฏิเสธผู้คนอะเป็นศูนย์ มันยอม มันไม่ได้ยอมด้วยนะมัน มันถูกข่มขืนให้ยอมด้วยสถานการณ์ผมมาเก็บตรงนี้ไว้นานมากจนแบบช่วงหลังมาบอกกับแม่ว่าผมเจอแบบนี้ผมไม่ไปแล้วได้ไหม แม่ก็เขาก็พยายามตามเรื่องหาเรื่องให้ได้มากที่สุดคือแบบพยายามดำเนินคดีอะ สุดท้ายพระคนนี้ก็สึกแล้วก็ออกไป ผ่านมาช่วงประมาณสัก11ขวบ12ขวบ เราก็ยังอยู่ในชุมชนนั้นอยู่นะเพราะว่ายังเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนนั้นก็พยายามอยากให้จบแหละคือด้วยความที่ผม มีปมหลายจุดนะในช่วงเวลานั้นคือโดนข่มขืนด้วยแล้วก็โดนกลั่นแกล้งที่โรงเรียนด้วยซึ่งอันเนี้ยถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพิ่ม <laughs> นะครับแล้วก็เป็น LGBT ด้วยซึ่งที่บ้านก็ไม่ได้ยอมรับในช่วงเวลานั้นก็ พยายามเรียนหนังสือให้เก่งก็เริ่มต้นเป็นที่หนึ่งของห้องป .4 ป .5 ป .6 เรียนได้เกียรติทุกวิชาอะไรเงี้ย แต่ช่วงหัวเรียวหัวต่อช่วงป .5 ป .6 เนี่ยเป็นช่วงที่ผมโดนข่มขืนอีกรอบหนึ่งคือก็โดนล่อแหละโดนล่อจากรปภ.ที่พักอยู่ในแถวนั้นเดินผ่านไปแล้วเขาบอกซื้อขนมไม่หนูอะไรเงี้ยด้วยความที่ทักษะความปฏิเสธเป็นสูงไงเห็นว่าผู้ใหญ่ใจดีก็อ่ะก็ซื้อก็โอเคครับเขาบอกขึ้นไปกินบนห้องก่อนสิอะไรเงี้ยก็อ่ะก็ขึ้นไปสักพักอยู่ดีเขาก็ถอดเสื้อผ้าให้ผมเลยแล้วเขาก็แบบ เริ่มนู่นนี่นั่นคือก็โดนข่มขืนอีกรอบหนึ่งอะ คนมันโง่เนาะบริษัทปฏิการเปลี่ยนเสร็จมันเป็นสุดเนาะ ก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะแล้วโดนมันไม่ได้โดนรอบเดียวคือเวลาคุณเห็นคนที่อยู่ในชุมชนแถวนั้นมันก็จะเห็นตลอดเนาะมันก็โดนมา 2-3 ครั้งแล้วก็มีประโยคนึงเขาบอกว่าหนูเก่งนะหนูหล่อนะหนู ไม่ไปขายตัวบ้างเหรอกูก็ช็อกแบบทำไมกูต้องทำด้วยวะอะไรเงี้ย แล้วโดนอย่างนั้นอะจนแบบช่วงสุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกจากชุมชนนั้นเพื่อไปอยู่ที่อื่น สามเหตุการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่แบบผมช็อกมาก หลังจากนั้นก็มีอีกที่สวนลุมพินีช่วงอายุประมาณสัก 14-15 ก็ผมก็ไปช่วยแม่ขายของเนาะ ก็เข้าห้องน้ำที่สวนลุมตามปกติ จู่ๆก็โดนผู้ชายคนหนึ่ง ฉุดเข้าไปในห้องน้ำ ฉุดเข้าไปนะ แล้วก็ของผมแล้วก็ข่มขืนผม ตอนนั้นช็อก แต่ยังไม่บอกใครไอ้รอบที่ช็อกที่สุดคือ โดนฉุดไปอยู่ข้างทางในสวนลุม เมื่อก่อนสวนลุมมันจะไม่ได้ติดไฟเยอะนะครับผมมันก็จะมีมุมมืดแล้วก็ข่มขืน ผม ข่มขืนผมเสร็จปุ๊บเนี่ยรปภ.ที่ลงมาเห็นพอดีก็เลยวิ่งจับแล้วก็ไปแจ้งความที่สน.ลุมพินี ดำเนินการจบที่เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนไป นะครับเหตุการณ์เหล่านี้มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเดจาวูในชีวิตผมมากแล้วก็กลัวมาก จนสุดท้ายตอนอายุ15เนี่ยผม หนีออกจากบ้าน แล้วมันไม่มีวุฒิ คือในยุคนั้นน่ะคนที่จะทำงานได้วุฒิขั้นต่ำคือม.3 แต่ผมอะโดนพักการเรียนตั้งแต่ม.3 ฉะนั้นวุฒิม.3 มันยังเลยไม่จบเนาะอายุก็ยังไม่ถึง15ตอนนั้นบัตรประชาชนทำได้คืออายุ15เนาะ ไม่รู้ทำอะไรดี ก็เผอิญไปเดินตรง กระทรวงกลาโหมก็เจอเด็กยืนอยู่ ก็รู้สึกว่าไหนๆกูก็โดนข่มขืนกูก็ไปใช้ชีวิตด้วยการขายตัวแล้วกันนะวะ เพราะตอนนั้นไม่มีตังค์ไม่มีเงินเลยแล้วพอไม่มีเงินปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไง ใช้ชีวิตยังไงก็เลยตัดสินใจไป เป็น sex worker อยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นได้ความภูมิความรู้ประมาณหนึ่งการเป็น sex worker ก็คือเราก็ใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งแล้วก็พยายามปฏิเสธกับผู้โดยสารกับไม่ใช่กับผู้โดยสารกับผู้รับบริการทุกครั้งว่าขออนุญาตให้ใส่ถุงนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยที่มาติดเชื้อ HIV ยังไม่ได้ติดจาก sex worker นะติดจากแฟนที่เราคบกันอยู่ตอนนั้น มันรู้เพราะอะไร มันรู้เพราะว่าเราไปซักไซ้ถามแฟนในช่วงหลังจากที่เราติดเชื้อ เขาติดมาก่อนเรา <laughs> แล้วเราไม่ใส่ถุงกับเขาคนเดียวไง เรื่องมัน dark side หน่อยนะ ก็ ขอบคุณที่ฟังแล้วกันนะครับ ผมว่าชีวิตในยุคนั้นมันคือชีวิตที่ลองผิดลองถูก ไม่แปลกถ้าจะมีคนคอมเมนต์ในด้านที่แย่ๆว่าแล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ผมว่าไม่มีใครเข้าใจชีวิตของแต่ละคนกันหรอก คือด้วยชีวิตของแต่ละคนมันมี factor มันมีปัจจัยที่แตกต่างกันไป เราไม่เรียนหนังสือเพราะอะไร มันมีปัจจัยด้านหลังที่ค่อนข้างเยอะอยู่อ่ะหรือว่าเราไปทำอย่างนี้เพราะอะไรเราไปทำอย่างนี้เพราะอะไร แต่ผมเชื่อสุดท้ายอ่ะผมว่าแต่ละคนมันคิดได้ด้วยการกระทำของตัวเขาเองนะ ถ้าพูดถึงยุคนี้ถามว่าแคร์ไหมกับคอมเมนต์แคร์มากๆ แล้วก็บางครั้งก็จิตตก แต่ว่าผมว่า เราไม่สามารถเอาชีวิตของเราไปเป็นมาตรฐานของชีวิตของคนอื่นได้อะ ผมมาแชร์เพราะว่ามันเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิทยาทานที่ดีที่จะทำให้คนทำตามหรือไม่ทำตาม ก็ได้ นั่นคือวิจารณญาณของคุณ